มึงพามันเข้ามาอีกแล้วหรอบ่ฮะ กูบอกว่ามึงไปใส่ก็ได้ มึงสูสิพากันไปใส่ก็ได้ แต่ว่าอย่าเข้ามาในห้องกู มันอยู่ในห้องมันบ่ตอนนี้
แม่ไปอย่างมันอยู่ในห้อง
มึงมักมันแม่นบ่
มักตัว
มึงออกไปเลย
เบาเบาเบา
อุ้ยให้ยายเหตุจังสิ
ออกไป มึงกูมึงกูหลายเทียแล้วมึงให้กูพังประตูนบ่
ตีไปพังอย่างประตู
ค่อยๆบ่ ค่อยๆบอก
ฮะ
พังมันก็ห่างซื้อแหม่
กูบอกหลายเทียแล้วบอกว่ามึงอย่าพามันเข้ามาในนี่ ออกไป
เบาเบาเบา
หยุด มึงอย่าขยับนะ มึงพามันออกไปเลย มึงพามันออกไป มึงพามันออกไป มึงก็รู้ว่ากูว่ามักมัน มึงพามันออกไป
เออที่หลังมึงมาซื้อมาแล้ว
กูขี้เดียด
โอ้ย
มึงเอามันออกไป มึงเอามันออกไปจากห้องกู
ห่าแดกดากเอ้ยกวนมันอิหยัง
มึงเอามันออกไป เอาออกไป มึง
เดี๋ยว
มึงที่หลังมึงจะเอาของมาไปในห้องกูเอาออกไป
เอากินข้างนอกก็ได้
บ่เอาออกไป
ซื้อส้มเด้อทีหลังอย่าเอามันมา
จำไว้
มึงยังเอาของมาในห้องกูอีกนะ กูตีดิ เฮ้ย กูบูบ่มักมัน กูบ่มักมัน กูขี้เดียดมัน
เอาไปเสี่ยงไว้
เสียงไว้แล้ว
เฮ้ย